หมอลำเสียงอิสาน มนต์เพลงเสียงอิสาน
หมอลำเสียงอิสานสนุกสนานหมู่เฮาเจ้าคอย หมอลำเสียงอิสานสนุกสนานหมู่เฮาเจ้าคอย แต่ว่า ห้อยห้อยไม่ใหญ่นกน้อยมาแล้วน้องแฟนสนุกสุดแสนเสียงพิณเสียงแคนอีสานบ้านเฮา เฮาเป็นศิลปินพระในจรเดินไปหาเรา ความรู้น้อยไปต่ำไรเงินก็ออกกันคำคือเขา นกน้อยอุไรพรตามวิงวอนแฟนเพลงของเรา จงเมตตาวงเฮาให้อยู่กันไปได้นานนานเชิญทุกท่านรื่นเริงมารวมบันเทิงกันเสียงอิสานความใหญ่โตโอฬารและผลงานนานาเวที หมอลำเสียงอิสานสนุกสนานหมู่เฮาเจ้าคอย หมอลำเสียงอิสานสนุกสนานหมู่เฮาเจ้าคอย เจ้าว่า ห้อยห้อยไม่ให้นกน้อยมาแล้วน้องแฟนสนุกสุดแสนเสียงพิณเสียงแคนอีสานบ้านเฮา
ขอบคุณเด้อขอบคุณส่งกำลังใจขอบคุณสามัคคีคือพลังจากลูกๆเสียงอิสานขอบคุณอาจารย์นักดนตรีขอบคุณสุหน่วยงานขอบคุณพี่น้องจังหวัดศรีสะเกษแผ่นดินนี้คือแผ่นดินแม่ของย่ายนกน้อยอุไรพรและศิลปินอีกหลายๆคนจากจังหวัดศรีสะเกษค่ะพี่น้องค่ะอันน้องแป้งสิบ่เว้าหยังเลยบ่จ้า
ค่ะสวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะคะลูกหลานชาวจังหวัดศรีสะเกษอำเภอย่างซุ้มน้อยฝากเนื้อฝากตัวในเด้อค่ะ หมอลำศรีสะเกษเด้อค่ะนี่
หายแค่ดิบศรีสะเกษแน่อายังออกมานี่ศรีสะเกษ
ขอจะมือเด้อแม่เด้อ
จ้า
ค่ะน้ำตาลวราพรค่ะลูกหลานชาวบ้านหนองโคกอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษค่ะ
เป็นแต่พี่น้องหลายเนี่ย
เออเป็นพี่น้องหลายตัวมันอันนี้กับศรีสะเกษด้วยกันเด้อค่ะ ไหมพงอุดมพรค่ะลูกหลานชาวอำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษค่ะ
เกินไปศรีสะเกษมาหลาย
บ่เบิดให้ซ้ำนี่ล่ะ
โอ้ยกษัตริย์ลูกหลานชาวอุดรลูกหลานชาวขอนแก่นลูกหลานชัยภูมิสิมาขอเป็นเคยเป็นไผ่ทางอุดรเด้อค่ะเด้อ
ศรีสะเกษ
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 เออ โอ้ย
บ่แม่อย่างแน่
ขอเป็น ฮะ
ย่ามีเหลียวไปยันย่ายคิวออกมาหยาดเบ้าโอ้โหเนาะเจ้าก็ได้
แม่ อย่าออกมาเด้อล่ะเด้อ
ขอสิว่าเดินทางมาแต่อุดรเดินทางมาแต่อุดรมาศรีสะเกษ
เออ แมนสิว่าเป็นเป็นเป็นเคยเป็นไผ่ทางศรีสะเกษเอ
แม่นครับ
อ
ตั้งแต่ศรีสะเกษก็เป็นวงบ่ได้ดิบันอันนี้หลายนี่หลายแห้งหลายแห้งมาแทบทุกจังหวัดกสิฝากพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนย้อนหยังย้อนใหญ่ข้าวงกะหลายตายคาวงก็เยอะคนเก่าไปคนใหม่มาค่ะพี่น้องวังไว้ไว้นี่โตโกงในตำนานนั่งจักรจันดาวไพ่เพิ่นได้ตายจากตับอีย่ายนกนี่ฝันว่าพ่อใหญ่หลอดมาเอา
แมนค่ะ
เพิ่นไปตั้งวงอยู่พุ่นเพิ่นว่าข่อยขาดนางเอกข่อยสิมาเอาเจ้าได้ไม่เยนกว่าซั่นกำลังคุยกันตกลงกันว่าให้ได้จังไดนั่งเย็นตายบัดนี้แม่ เออขัดเป็นจังเป็นนี่สิบ่หนีไปไสบ่สิมาว่อนตั้งแต่ลูกแต่เมียอยู่นี่ตีสันดอกตั้งวงแข่งกันพะนะ เฮาบ่ทันไปดอกนะนาง
บ่จ้ะบ่ทันได้ไปค่ะเพราะว่าลูกหลานผู้สืบสานสืบทอดหลายอยู่
อืม หลายอยู่ผู้ใดแน่ล่ะหลายอยู่นั่นน่ะ
จ้า นี่ค่ะน้องไดมอนด์ฤทธิไกรท่ายาดพ่อไหมไทยหัวใจศิลป์ค่ะ
ไดมอนด์ฤทธิไกรสวัสดีครับ
อ่าอันนี้ก็รุ่นใหญ่ค่าวงค่ะพี่น้องรุ่นสืบสานเนาะพี่น้องเนาะช่วงนี้สิน้ำเข่าเออช่วงการกุศล
ช่วงการกุศลซึ่งเป็นโครงการร่วมการกุศลให้แก่โรงเรียนอนุบาลโพธิ์ศรีสุวรรณของเฮานี่แหละอันนี้คุณแม่ปีแดนลำดวนเพิ่นแจ้งวัตถุประสงค์มาแม่ปี
แมน แม่ปี้
จ้าแม่ปีอยู่ใส่ผู้นี้แม่ปีน่ะ
ค่ะ
เออเอาเฮาสิมีการร้องเพลงการกุศลแล้วกันแนะนำตัวนำเสนอลูกๆให้พ่อแม่พี่น้องเศร้าศรีสะเกษได้ภาคภูมิใจนับกันได้สร้างซอยกันเด้อพี่น้องเด้อโจงซอยกันเด้อ
ค่ะ
แม่ยายนกนี่อยู่ได้อีกสามปีถือว่าหรูได้คันว่าตาย อายุคนมันเป็นแนวนั้นเนาะสัจธรรมของมนุษย์จังค่อยเฮากับจังผลิตปั้นเอาศิลปินรุ่นใหม่
เมนค่ะนาไม่ไม่กระไรค่ะช่วงนี้นะคะน้ำเขาช่วงร้องเพลงการกุศลสีให้น้องไดมอนด์ฤทธิไกรนะคะร้องเพลงการกุศลพร้อมกับน้องจอเล็กนะคะ
สวัสดีครับ
อ่าแล้วก็น้องเอนิรันตีค่ะพี่น้อง
สวัสดีค่ะ
ส่วนฟังทั้งคุณค่ะน้องแพรวาค่ะพี่น้องนะคะฝากลูกฝากหลานสุขุสุขคนเนเด้อร้องเพลงการกุศลเฮ็ดบุญร่วมกัน
สวัสดี ทรงนี้เป็นทรงน้องใหม่
เมนค่ะ
และก็น้องนกน้อยอุไรพรค่ะ
ว่าจังใดก็คือดอก
จ้า
อะ
เออให้ฝากน้ำแน่
ฝากอะไร
ค่ะ
มีซีรีส์วายด้วยแหละเข็มจีราต้องรอด
เล่นฮอดซี
ถ้าเบิงเดอร์ค่ะซีรีส์ค่ะซีรีส์ค่ะนี่ไงแม่ปี้เขามาแล้วแม่ปี้นี่ผู้นี้ละซื้อว่าแม่ปี
ปา
้
ดนี่บอกแม่ปี้ศรีสะเกษนั่น
จ้า
ปาดเรากับผู้งามได้ล่ะแม่
อีแม่เว้าให้อีแม่เว้าแม่ปี้เว้าน้ำ
ค่ะ
ขอบคุณทีมงานสีสันแม่น้องน้อยอรพร ก็ครูพี่พูดแล้วเนาะว่า โพธิตวันขาดหมอลำคณะไหนไม่ได้ต้องเสียงอีสานเท่านั้นขอเสียงพี่น้องเสียงอีสานนะ เราจะสนับสนุนและเราจะมอบให้น้องน้อยอรพรนี่มาโพสีทุกปีทุกปีและทุกปี อ่าได้เนาะขอบคุณ
เอาเป็นช่วงร้องเพลงการกุศลพอดีได้เท่าใดกสินับร่วมยอดแล้วกสิให้แม่ปีของเฮานี่ละขึ้นมารับหน้าเวทีค่ะ
ขอบคุณทุกกำลังใจครับ ขอบคุณกำลังใจจากบ้านแม่ฮักไดมอนด์น้ำเด้อ ขอบคุณครับ
อาทิตย์ขึ้นก่อนใครในสยามวิวงามงามเมื่อนี้เปื้อนน้ำตาแสงอาทิตย์ส่องแม่น้ำโขงคนเวบาสาวคงเทียมเมื่อนี้คนรักลายืนเทิงผาเบิดแห้งลาลอยนี่ไม่จอยบ่สมรอของข้าคำสัญญาบ่มีความหมายจักน้อยให้ว่าสิฮักดังภาพยันสีบ่ลบรอยตัวให้คอยน้ำตาย้อยบ่เป็น ทา ยืนของข้าบ่เหลียวเห็นผาทองขึ้นยามเด่นเห็นเนื้อปวดเจ้ามันดาวอยู่ใจนัดน้องไว้มีไม้ควงแขนเอิ้นมาแฟนรักกันถึงท่าคนมาหาน้ำตาใหญ่หลังพิสังหักลมผสมน้องหักแห้ง ตาวันแดงพอรับวันใหม่ อาแก้มไกล หมอกไหล งามตา มีคนยืนเดียวได้เมื่อนี้หักอายถ่ายรูปก็เป็นตาใจบ่มันแน่นคือสีแต้มผา ก็ไม่มักหนาง่ายแต่โน ใจชายหมดความหมายคือหมอกคืบแสงความหักหมดแหงมันลาลอยทางใจ ภาพเป็นสีสามพันปีบ่เลือนหายแต่ใจคนบ่ทันเริ่มการเปลี่ยนไปเมืองวิวคงกันลาวไทยน้ำตาไหลคงยาวยาว ลมหนาวตามหัวใจตึงลมหนาวตามหัวใจตึงอันความคิดถึงใจดึงอายบ่อยู่จังคู่มันปวดเจ้าข้าวหนาวหอนคือใจกันที่คนกอดกันให้โลกคนหูยืนเคียงคู่เซลฟี่กันกับอายใจดำยังทำลงได้ ทนเห็นภาพบาดใจ เจ็บกาย ได้
พิเศษสำหรับผู้สาวศรีสะเกษสุภูสุขคนครับ สาวคนงามเจ้ามาฟังลำกับไผ่นอมีไผ่นอคนที่มาเป็นคู่มากับแฟนหรือว่ามากับหมู่ที่อยากจะรู้ว่ามีแฟนหรือยังหากว่ายังให้ส่งสิกออกมาเป็นภาษาที่แปลว่า I love you คนละนังข้างเขาเป็นแฟนหรือหมู่ยังบ่มีคู่หรือว่ามีคนจองที่เฝ้ามองมองแล้วก็มองส่งสายตามองจนลงฮอดก่อนลำพออยากโดดเวทีไปเบ้านำหากสาวฟังลำเกิดอยากขอเบอร์โทรโอดว่าโลแทนละน้อหัวใจเห็นสาวได้ก็บ่เคยเห็นเพิ่นออกหน้าเวทีไอเป็นกระเติงกระตังอยากเว้าน้ำเพิ่นดีผู้สาว เป็นงาม ตาวังคำผู้สาวฟังลำมีสู่ละบ่มีฟันละบ่อยากขอเอาไอ้อามรักฟังลำหรือว่าพี่มีสิทธิ์ทอดสมัครยังเป็นไปดังยังยังเก่าหอดยามเศร้าพักวงอายสิมาหอดยามนาอยู่ทงอายสิแวได้บ่สาวให้ส่งยิ้มบอกแน่หรือเจ้าบอกแค่เลยผู้บ่าวหมอลำ ยอมใจช้ำสาวฟังละมาโตไอ้บ่มาหัวใจช้ำสาวฟังละมาโตไอ้บ่มามีงานแต่น่าอย่าลืมเด้อซื้อวงปลาคงคงได้สู่บนละแก้มเปิดบนน้ำแฟนเข้าสู่พี อย่างตอนเวที ไปน้ำเจ้า
ขอบคุณอาไซในรอบนี้ด้วยนะจ๊ะ สาวหัวเพลินสาวหัวเพลินสีเกตอยู่สา ยาวๆในรอบนี้ค่ะพี่น้องค่ะ สาวผมเหลือเอาขอเสียงหน่อยยกมือบ่อยๆบ่ต้องเกรงใจแต่งานหลายปีบ่มีอะไรปฏิบัติรับใช้สามีเรื่อยมามาถึงวันนี้ขอมีหน่อยบอกเรียกบ่อยๆไปบ้างเถิดนะมาเป็นงานให้มันเฮฮาชีวิตชีวาและทุ่มงานช่วยรักใครเขาใครทุกข์ถึงมาหมดคนความมุ่งขอให้รวย รวยมาเต้นงานเรามีแต่คนสวยๆร่ำรวยร่ำรวยกันทุกทุกคนเลย ใครไม่มีผัวขอเสียงแน่นะ เออ เออเออ เออบ้านไหนคะเนี่ยใครไม่มีผัวขอเสียงแน่นะ มาเต้นนะ ให้มันสุขใจต้องขออภัยละเด้อครับแม่ยาอย่าให้อย่าด่าที่ถ้าลูกพ่อก็มีสุขใจสักวันเถิดนะอยากรักลูกผัวอยู่ตลอดเวลาแค่แต่ขอมาละผ่อนคลายผ่อนคลายเหตุการณ์หลายๆเมื่อยตายแน่ๆมันมีทางแก้ก็คือสุขสันต์ละยกก็จากเพลงจากคอยออกอาการสุขพอเผลอกับกันเลยมาเด้อมา โม เฮ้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  ขยับตอนเขามาข้างหน้าเด้อค่ะพี่น้องค่ะ พื้นที่ยังมีว่างหลายหลาย พี่น้องเข้ามาให้กำลังใจทีมงานเสียงอิสาน ไม่อยากบังหน้าไกลๆแต่แล้วผู้ข้างหลัง เฮ้ เฮ้เฮ้เฮ้ ผู้ไหนของใหญ่ขอเสียงแน่นะ เออ เออเออเออ ใครไม่กลัวผัวขอเสียงแน่แล้วบ่ได้แลกเลยกับเลวอย่างใดมาเต้นนะ ให้มันสุขใจต้องขออภัยละเด้อครั้งนี้เนี่ยอย่าอย่าด่านิทาโลกพาเนี่ยขอเมียสุขใจสักวันเถิดนะอยากรักลูกผัวอยู่ตลอดเวลาแต่แต่ขอมาผ่อนคลายผ่อนคลายเหตุการณ์หลายๆไม่ตายแน่ๆมันมีทางแก้ก็คือสุขสันต์ละยกก็จากเป็นจังคอยออกอาการสุขพอเผลอกับกัน มาเด้อมา มัวผู้สาวหีเขียว มาเด้อมา โอ้ ได้แล้วไม่ไงคอย ขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณเสียงปรบมือขอบคุณกำลังแรงใจพี่น้องชาวศรีสะเกษพี่น้องพื้นที่ใกล้ๆที่มาให้กำลังแรงใจทีมงานเสียงอิสานในค่ำคืนนี้อยู่น้ำกันไปจนหอดหกโมงเช้าเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดสิซ้อแจ้งขอเสียงหน่อยครับ ความมวลความซื่นยังบ่เบิดเพียงสำนีน้ำภาพพี่น้องของความมวลซื่นต่อไปกันละกันครับ